สวัสดีครับทุกท่านครับ คลิปนี้มาทดสอบงานซ่อมอินเวอร์เตอร์ไฮบริดยี่ห้ออาเนิน รุ่นนี้เป็นรุ่น Expo Series ครับ รุ่นแรกเลยครับ มันจะมีรุ่น 10.2 กับ 8.2 นะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าเท่าไหร่เดี๋ยวดูให้นะครับ เป็นของคุณสุริยานะครับ จังหวัดสมุทรสาคร บอกว่ามาด้วยอาการเปิดไม่ติด เปิดไม่ติดแต่รู้ยังไงว่าขึ้นโค้ด 02 อันนี้ก็ อาจจะเป็นเพราะว่าภาค switching อื่นๆยังใช้ได้นะครับ ถ้ามีไฟ AC หรือว่ามีไฟแผงขึ้นนะครับ หน้าจอมันก็ต้องติด แล้วมันก็จะบอกค่า Error ให้รู้นะครับ ว่ามันมีปัญหาอะไรยังไง เป็นรุ่น EAN-EX Pro 8200 ครับ ตัวนี้ 8,200 วัตต์ ตรวจสอบดูแล้วนะครับ ก็เสียในภาค switching นะครับ ของ เป็น switching main เลยครับ โอ้แต่ถ้าเป็น switching main นะครับ ไม่ว่าจะเป็น switching ในด้านแบตเตอรี่ ในด้าน AC in ในด้านแผงโซล่าเซลล์ ถึงแม้จะดีอยู่แล้ว switching main ยังเสียแปลว่ามันจะเปิดไม่ติดเลยครับ เดี๋ยวผมมาทดสอบให้ดูทีละอย่างครับ ตอนนี้ก็มีเฉพาะแบตเตอรี่แล้วเปิดเครื่องนะครับ เครื่องติดมีไฟจ่ายออกแล้วครับ มาดูที่หน้าจอกันก่อน นี่นะครับ มีไฟจากแบตเตอรี่เข้าเครื่องนะครับ แปลงออกมาเป็น 230 จ่ายให้โหลดครับ อันนี้ทดสอบโหลดที่ 900 วัตต์ครับ ก็ใช้ได้ปกตินะครับ แต่เดี๋ยวผมจะปิดระบบก่อนครับ มาทดสอบให้ดูทีละอย่าง ปิดสวิตช์ power ครับ ถึงแม้จะมีแบตเตอรี่รออยู่ในเครื่องครับ ปิดสวิตช์ power เครื่องต้องดับครับ แล้วเป็นไฮบริด on off grid รุ่นใหม่ๆ มีเฉพาะแบตเตอรี่เข้าเครื่อง เครื่องก็ติด ครับ ไม่รู้ว่าเขาออกแบบมาแบบนี้ยังไงนะครับ มีอยู่ยี่ห้อหนึ่งครับ เอาละตอนนี้มีไฟจากแบตเตอรี่มารออยู่แล้วนะครับ ถ้าผมจ่ายไฟ AC in หรือว่ามีไฟจากแผงเข้าเครื่อง เครื่องก็ต้องติดเช่นเดียวกันครับ หลักการเปิดใช้งานอินเวอร์เตอร์ไฮบริดของผมนะครับ หลังจากที่ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้จ่ายไฟจากแบตเตอรี่เข้าเครื่องก่อนเลยครับ หลังจากนั้นก็จ่ายไฟ AC in เข้าเครื่องนะครับ ถ้าไม่มีไฟ AC in เข้าเครื่องก็จ่ายไฟแผงเข้าเครื่องก่อนก็ได้สวิตช์ power อย่าเพิ่งเปิดนะครับ ก็ไปดูการตั้งค่า อะไรต่างๆนะครับ ก็อยู่ที่ว่าเราจะใช้งานยังไงนะครับ ถ้ามีแบตเตอรี่เข้าร่วมนะครับ ผมจะตั้งเป็น SBU แบบนี้นะครับ แล้วก็เมนูที่ 16 ก็จะตั้งเป็น OSO ครับ การตั้งค่าต่ำตัดสูงต่ออะไรต่างๆทำคลิปไว้เยอะมากนะครับ แปลว่าตอนนี้ switching ในด้าน AC ครับไม่มีปัญหาครับผมปิดก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบภาค switching ในด้านแผงโซล่าเซลล์กันอีกที เครื่องรุ่นนี้ครับหน้าตาแบบนี้ครับมันเป็น 1 MPPT ก็คือมี charger อยู่ชุดเดียว แต่แผง แล้วก็ ขั้วปลั๊ก MC4 นะครับที่ใต้เครื่องเขาบอกว่า P1 กับ P2 ครับ PV1 กับ PV2 แปลว่า เขาเอา PV1 กับ PV2 นะครับขนานกันในเครื่องครับ ผมจ่ายไฟเข้า ด้านแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ตอนนี้มีแบตเตอรี่รออยู่ครับและมีไฟแผงเข้ามาที่ 429 เครื่องก็ต้องติดเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ต้องมีการชาร์จแล้วนะครับ สวิตช์ power ด้านข้างเครื่องทำหน้าที่จ่ายไฟ AC output เท่านั้นนะครับ ถ้าสวิตช์ power ไม่ได้เปิดภาค charger จะทำงานแล้วนะครับ จะเห็นว่าตรงนี้มีไฟจากแผงเข้าเครื่องนะครับ ชี้ลงแบตเตอรี่ครับ ชาร์จเท่าไหร่กดดูได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่การตั้งค่าด้วยนะครับ ว่าเราตั้งค่าแรงดันชาร์จไว้เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ จะเกิดการชาร์จไหมนะครับ ตอนนี้มันไม่มีการชาร์จนะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปดูก่อนครับ ตอนนี้แรงดันแบตเตอรี่เรามีที่ 53.7 นะครับ ผมลองเข้าไปตั้งค่าดูครับ การตั้งค่าชาร์จอะไรต่างๆครับ ก็จะอยู่ที่เมนู 26 กับ 27 ครับ 26 คือแรงดันชาร์จ เขาตั้งไว้ที่ 53.6 นะครับ ก็คือมันตั้งต่ำกว่าแบตเตอรี่ค่าของแบตที่มีอยู่ครับ มันเลยไม่มีการชาร์จ ตามมาตรฐานของผมนะครับ กับแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟต 16 เซลล์นะครับ ก็จะตั้ง แรงดันชาร์จไว้ที่ 56.5 ครับ นี่อาจจะเป็นเพราะว่าลูกค้าใช้กับแบตเตอรี่ 15 เซลล์ก็เป็นได้นะครับ ตั้งเท่านี้ก็ถือว่าถูกต้องของเขาละนะครับ แต่ส่วนมากมาตรฐานแบตเตอรี่ที่ใช้กับโซลาร์เซลล์ครับ ก็จะเป็น 16 เซลล์ ถ้าแบต 15 เซลล์ก็จะใช้กับพวก UPS อะไรต่างๆครับ ใช้กับตู้ สื่อสารครับ ก็ เอาไว้สำรองไฟตอนไฟดับเท่านั้นครับ แต่ถ้าเป็นอินเวอร์เตอร์พวกนี้ครับ เราก็จะใช้แบตทุกวันเลยครับ ชาร์จ discharge ชาร์จ discharge อยู่ทุกวันเลยครับ ตอนนี้นะครับ เมนู 27 ก็คือ โวลต์ลอยนะครับ เขาตั้งไว้ที่ 53.4 นะครับ ถ้าตั้งไว้ต่ำแล้วแบตเตอรี่เรามีต่ำครับ เครื่องมันจะรู้ว่าแบตเตอรี่เต็มแล้วนะครับ มันเลยไม่มีการชาร์จต่อนะครับ เมนู 27 ผมก็จะตั้งไว้ที่ 55.5 นะครับ ตามมาตรฐานของผมเลย เครื่องรุ่นนี้เป็นหน้าจอสัมผัสครับ แค่แตะๆนะครับ เมนู 29 นะครับ เขาตั้งไว้เท่านี้ครับนะผมจะไม่ยุ่งนะครับ ตอนนี้น่าจะชาร์จแล้วถ้าภาค charger ดีนะครับ น่าชาร์จแล้วเห็นไหมครับ ถ้าตั้งค่าถูกต้องเข้าใจอะไรต่างๆครับ ก็ จะรู้ซึ้งครับถึงการทำงานของมัน ถ้าเป็นบางคนไม่ได้ศึกษาไม่ได้คลุกคลีกับมัน เครื่องไม่ชาร์จ ก็จะโทษว่าเครื่องไม่ดีอีกครับ นี่ถ้าตั้งค่าถูกต้องครับ ก็ชาร์จทันทีครับ อันนี้ก็สาธิตให้ดูครับ ว่ามันเป็นแบบนี้ เอาละตอนนี้รู้ละครับว่าภาค switching ของแผงโซลาร์เซลล์ครับใช้งานได้ไม่มีปัญหา ภาค charger ก็ใช้ได้ครับ มีการชาร์จปกติ เดี๋ยวผมมาทดสอบอีกอย่างหนึ่งครับ ก็คือภาค switching ของแบตเตอรี่ ก็คือมีแบตเตอรี่เข้าเครื่องแล้วนะครับ เปิดสวิตช์ power เครื่องต้องติดครับ และต้องมีไฟจ่ายออก นะครับ ก็ถือว่าปกติครับ ทดสอบโหลดสักนิดหน่อยละกันนะครับ ทดสอบโหลดที่ 932 วัตต์ครับ เครื่องนี้ไม่ได้ซ่อมในภาคอินเวอร์เตอร์นะครับ ทดสอบโหลดน้อยๆให้ดูแล้วกัน กินกระแสแบตเตอรี่ที่ 21 แอมป์ ผมจ่ายไฟเข้าด้านแผงครับ เมื่อแผงทำงานครับ การกินกระแสต้องลดลง ดูการทำงานผ่านลูกศรต่างๆครับ จะเห็นว่ามีไฟจากแบตเตอรี่ครับ ลูกศรชี้ขึ้นไปที่เครื่องแล้วก็ชี้ไปที่บ้าน แปลว่ามันใช้แบตอยู่ แต่ถ้ามีลูกศรชี้ลงแบบนี้ครับ แปลว่ามันชาร์จแบตครับ การทำงานของอินเวอร์เตอร์ไฮบริดครับ มันจะใช้ไฟจากแผง จ่ายให้โหลดก่อนเลยครับ เหลือเท่าไหร่ก็ชาร์จลงแบตตามค่าที่เราตั้งไว้ เรา limit กระแสไว้เท่าไหร่มันก็ชาร์จอยู่เท่านั้นครับ เห็นว่าตอนนี้ไฟแผงมาที่ 2,400 ครับ จ่ายให้โหลด 900 กว่า ชาร์จลงแบตที่ 24 แอมป์ คือเรา limit การชาร์จไว้ที่ 30 แอมป์ครับ ในเมนูที่ 2 นะครับ การ limit กระแสก็ต้องดูแบตเตอรี่ด้วยนะครับ ว่าใช้แบตเตอรี่สูงสุดกี่แอมป์ครับ ตั้งค่ากระแสชาร์จสูงสุดได้กี่แอมป์ อย่างแบตเตอรี่ 100 ครับ มาตรฐานเขาไม่ให้เกิน 30 แอมป์ครับ ก็คือ 30% ของ ความจุของแบตเตอรี่นะครับ แต่ถ้าใครใช้แบตเตอรี่ 200 แอมป์ครับ ก็ตั้งได้ไม่เกิน 40 แอมป์ บางคนอาจเข้าเต็มที่ครับ ถ้าเป็น BMS ธรรมดาครับ มันจะตัดชาร์จไม่เข้า แต่ถ้าเป็น BMS ที่เป็น smart ครับ บางคนก็ตั้งให้มันสูงๆครับ กลายเป็นว่า เครื่องมันสามารถชาร์จได้เท่าไหร่ครับ มันก็ชาร์จลงแบตเท่านั้นครับทำให้แบตเตอรี่เสื่อมเร็ว BMS ไม่ตัดครับ BMS ไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับ บางคนถึงขั้น แบตเตอรี่ระเบิดเลยก็มีครับ บวมครับช็อตไฟไหม้อันตรายครับ ก็ต้องเข้าใจในระบบด้วยครับ ไม่ต้องไปเร่งชาร์จมันครับ ทั้งที่ไฟแผงมีเยอะ มีเวลาให้ทั้งวันนะครับ ยังไงแบตก็เต็ม ไม่ต้องไปเร่งชาร์จ เพื่อเป็นการยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ ใช้งานเป็นก็แบตเตอรี่อยู่กับเรา10 กว่าปีนู่นนะครับ เดี๋ยวผม พามาดูตรงนี้นะครับ ไฟแผงจ่ายให้โหลดครับ เหลือชาร์จที่ 24 แอมป์ครับ ถ้าผม limit กระแสชาร์จไว้ที่ 20 แอมป์ มันก็ต้องชาร์จที่ 20 แอมป์นะครับ เมนูที่ 2 นะครับ ผมเหลือ 20 ดูนะครับ ตั้งกระแสชาร์จ limit ไว้เท่าไหร่ มันก็ชาร์จเท่านั้นครับ ถึงแม้จะปิดโหลดก็ตามนะครับ ไฟแผงมีเยอะก็จริงครับ เรา limit การชาร์จไว้เท่าไหร่ มันก็ชาร์จเท่านั้น จะเห็นว่าไฟแผงลดลงมาเลยครับ เปิดโหลดใหม่ครับ เปิดโหลดใหม่มันก็จะใช้ไฟแผง ไฟแผงก็เพิ่มมาครับ ไฟแผงจ่ายให้โหลดก่อนเหลือเท่าไหร่ก็ชาร์จลงแบตแบบนี้ครับ ถือว่าเครื่อง ใช้งานได้ครับ ไม่มีปัญหาละครับ ปกติครับ ผมจ่ายไฟ AC in เข้าเครื่องครับ การทำงานช่วงกลางวันจะเป็นแบบนี้ ก็คือมีไฟจากการไฟฟ้ามารออยู่นะครับ มีไฟจากแผง มีไฟจากแบตเตอรี่ครับ ช่วงกลางวันก็จะใช้ไฟจากแผงและแบตเตอรี่เป็นหลัก ช่วงกลางคืนนะครับ ไม่มีไฟจากแผงแล้วนะครับ ก็จะเหลือเฉพาะแบตเตอรี่ และ AC นะครับ มันก็จะใช้ไฟจากแบตเตอรี่ไปเรื่อยๆ จนแบตหมดจนถึงค่าที่เราตั้งไว้ครับ มันถึงจะเอาไฟฟ้าไปจ่ายให้โหลดแทนครับ เพราะว่าแบตมันก็หมดไปแล้วอย่างเงี้ยครับ การทำงานมันเป็นแบบนี้ทดสอบให้ดูเท่านี้ละกันนะครับ พร้อมที่จะจัดส่งคุณลูกค้าครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกับผมช่างเอ๋ลำพูนสวัสดีครับ